ทุกคนใจฟูสตอรี่ส่องตัวอย่างเต็มๆมาแล้วนะฮะ บอกเลยว่าดูน่าดูกว่าเดิมเยอะมากอ่ะ Official Trailer ไปดูกันเลยครับ
คนที่ไม่เคยมีความรัก จะเขียนเรื่องรักๆได้สัก กี่เรื่องกันนะ
งอ Tai Major ร่วมกับ
ผมชื่อเดียว
M39 นะฮะ
ถ้าไม่ใช่เพราะว่าแม่ผมป่วยนะผมก็คงไม่ได้มานั่งเขียนบทอยู่ที่นี่ บทหนังรักที่มีห้าคู่ มันทำได้เหรอวะ
มีหลายคู่
บทจงมา จงมา จง
งอ
บทไม่มา แต่หายนะมาแทน
เอาวะ
ไอเนี่ยมันชื่อเสือ ชื่อมันโคตรดุแต่นิสัยโคตรติ๋ม
ดูอะไรกันอะ
อุ้ย
แอบชอบเขาแต่เขาแอบชอบหมอทำใจเหรอวะ
กูท้าเลยมึงทนอยู่คอนโดนี้ไม่ได้สิบสี่วันแน่นอนกล้าปะ
มาครับนัทกิจริตหนึ่งเรื่องฮะของเขาปีนี้
งั้นกูท้ามึงใหม่ให้มึงไปจีบสาวห้องตรงข้ามไม่ติดมึงสนใจปะ
มึงเตรียมเสียตังค์ได้เลยอ้วน
ยายคนนี้ชื่อชายเย็นครับเป็นดาวโรงเรียน
มึงแม่งโชคดีชิบหายเลยว่ะที่บ้านอยู่ติดกันอ่ะ
โอ้
เขาไม่อยู่แล้ว ก็ได้ทุนไปเรียนจีนไง
น้องเกอร์นะฮะว้าวเล่นหนังแล้ว
คุณเคยเกลียดใครสักคนเข้าไส้ทั้งที่ไม่เคยเห็น
อันนี้ชิมอนนะฮะกับกับใครนะ อ่าเดี๋ยวไปดู
ผมเคยเดามาตลอดว่าภายใต้หมวกกันน็อกหน้าตาของไอ้เหี้ยนี่จะ
อ้าว
น่ารัก
น้องปั่นนะฮะ จากดิวไปด้วยกันนะนี่ตัวหนังโรแมนติก
คุณเขียนบทหนังที่มีหลายเรื่องในเรื่องเดียวหรอฉันขออ่านได้ปะ
เออมินนี่
มาว่ะ
มาว่ะต้องดูแล้วแค่นี้ก็ดูน่าดูแล้ว
นายกับฉันแข่งกันไม่จบ
จากพุ่มกับไบแมนหนึ่งสองนะฮะฉากมันมันต้องมีนะฮะและอีเลียมซิ่งนะฮะแมสแน่นอน
มึงคิดจะไปเป็นหมอฟันเองเลยเหรอวะ
มึงเคยเห็นโดรนบินส่งอาหารเจ้าแรกของประเทศไทยแล้วมั้ง
อ่านถึงตรงนี้คุณว่ามัน
เอาว่ะมีโดรนส่งอาหาร
ฉันว่าผู้ชายที่พยายามอ่ะดูน่ารักดี
เออ
เรามีเรื่องอยากจะขอความช่วยเหลือนายหน่อยเรากลัวมากเราเหงาอะ
ซื้อของไปฝากแกบ้างก็ได้
มึงเป็นใครเนี่ย
เจอเธอแล้วมันใจฟู
มึงจะบอกนะว่ามึงชอบขึ้นมาจริงๆ
สิบเอ็ดสิงหานะฮะ
ก็ต้องลองดูสักตั้งปะวะ
อย่าทำให้ฉันผิดหวังนะ
โอ้ ภาพดูดีจังเลยอ่ะ
แค่มีเธอก็ใจฟู
มีผูกมากอยู่ซี่หนึ่งนะเดี๋ยวหมอฉีดยาชาให้ครับ
เฮ้ย
อ้าวเอออ่ะอ๋อ
เขาถามว่าเจ็บไหมครับหมอ
เจ็บนิดเดียวเดี๋ยวหายมา
เออ
นิดเดียวครับนิดเดียว
เออ เรื่องนี้นะครับ เชื่อว่าใครที่ดูเนี่ย น่าจะต้องใจฟูกลับบ้านแน่นอนนะครับ ฉะนั้นบอกเลยว่าห้ามพลาดนะ คือผมดูแล้วรู้สึกว่ามันเป็นหนังที่แบบน่าจะเหมาะกับยุคนี้เนาะ เพราะว่าเราเจอเรื่อง suffer มาเยอะ เจอเรื่องแบบว่าทำให้จิตใจ trauma เจอข่าวดราม่ามากมายใช่ไหม เรื่องนี้จะเป็นหนังที่ทำให้เราอมยิ้มได้อะผมว่าเราต้องการหนังแบบนี้นะฮะ โดยเฉพาะช่วงหลังโควิดเนี่ย ก็เป็นช่วงที่เราแบบรู้สึกว่าอยากจะใจฟูกันอีกสักครั้งหนึ่ง <laughs> นะฮะ ก็ต้องไปดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวยังไงถ้าผมได้ดูแล้วจะมารีวิวนะครับว่าหนังเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่เชื่อว่าผู้กำกับอย่างพี่ตุ๋ยนะฮะ คุณพฤกษ์เอมารุจิเนี่ยจะต้องไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ เพราะว่าพี่ตุ๋ยนี่คือหนึ่งในผู้กำกับที่ทำหนังทำเงินเยอะที่สุดในประเทศไทยคนหนึ่งแล้วมั้งนะฮะ เพราะว่าแกทำอีเลียมซิ่งนะ ซึ่งกับได้สองร้อยล้านอ่ะ เออ นะ หรือว่าทำพวกไบแมนอะไรเงี้ย ซึ่งแน่นอนว่าได้ตังค์แน่นอนนะครับ ก็โอ้ไม่ธรรมดาแน่นอนอ่ะ พี่พี่ตุ๋ยนะฮะ ต้องไปดูกันเองนะครับ ว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไง น่าจะเป็นหนัง rom-com น่ารักน่ารักนะครับ ที่ดูแล้วอารมณ์ดีใจฟูนะจ๊ะ แล้วก็ที่สำคัญคือมินนี่น่ารักมากอ่ะนะฮะ เออ ต้องไปดู แล้วก็พีชพัชระเนี่ยก็เป็นตัวละครที่แอบนึกถึงตัวเองเหมือนกันที่แบบเขียนงานแล้วนึกไม่ออกไม่รู้จะเอายังไงดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เออ แล้วพี่ตุ๋ยเขาก็บอกว่า คือมันทำไมมันต้องเป็นที่โรงพยาบาลเนาะ เพราะเขาพยายามจะบอกว่าจริงๆแล้วอะต่อให้สภาพมันจะดูแบบว่าดูแย่แค่ไหน หรือว่ามันจะดูแล้วแบบไม่น่าจะมีไอเดียดีๆ หรือว่าไม่น่าจะแบบอยากจะไปอะไรเงี้ย แต่ที่ตรงนั้นน่ะ ถ้าเกิดว่ามันมีใครสักคนที่อยู่ด้วยแล้วใจฟูอ่ะ มันก็จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นได้นะจ๊ะ อ่า โอเค งั้นต้องไปดูต่อในโรงแล้วล่ะนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงพบกันครับกับรีวิวของผมนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ใครที่ชอบ React ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง NapatSL ใน YouTube แล้วก็ Big Napat ใน TikTok นะครับ